พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พลโทอุทิศอนันตนานนท์แม่ทัพน้อยที่ 4 พร้อมด้วยพลตรีธนัชฉิมพาลี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ลงพื้นที่ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลาทำพิธีส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารธเนศทองเพชร ทหารกองประจำการสังกัดกองทัพน้อยที่ 4 ซึ่งครอบครัวมีอาชีพรับจ้างทำสวนยางพารา มีรายได้น้อย ไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง อาศัยที่ดินของนายจ้าง สร้างบ้านด้วยแผ่นสังกะสี บ้านเรือนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากแม่ทัพน้อยที่ 4 จึงเล็งเห็นความสำคัญ ได้มอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 จัดชุดช่างเข้าดำเนินการก่อสร้าง โดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา สนับสนุนงบประมาณในการซื้อที่ดิน ให้คุณปิติพัฒน์ปรีดานนท์กรรมการบริหารบริษัทปรีดาเรียลเอสเตทจำกัด และคุณออนชุมาดุรงเดชกรรมการผู้จัดการไอซ์แลนด์สปริงไทยแลนด์รวมสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านจำนวนเงิน 100,000 บาท และงบจากมูลนิธิเทพอำนวย โดยกองทัพภาคที่ 4 สนับสนุนงบซ่อมแซมบ้านอีก 22,500 บาท และแม่ทัพน้อยที่ 4 สนับสนุนงบประมาณตกแต่งเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งค่ะ สำหรับพลทหารธเนศทองเพชรมีความประพฤติเรียบร้อย อยู่ในระเบียบวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพล มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงได้รับการคัดเลือกในการช่วยเหลือในครั้งนี้ ในการนี้หัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่น จิตอาสา 904 ภาค 4 จังหวัดยะลา ได้ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ชุดเครื่องนอนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ให้กับครอบครัวทองเพชร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดีต่อไปค่ะ
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนา